สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะคะ ก่อนที่นางฟ้าจะไปเปิดไพ่ส่วนตัวให้กับ FC จากเชียงรายนะคะ สมุทรสาครนะคะ แล้วก็มีจังหวัดตรงภาคใต้นะคะ ชุมพรที่บุ๊กมาวันนี้ยาวๆเลย เมื่อวานแบบว่า finish ถึงตี 2นะคะ FC จากบางแสน โอ้โห นางฟ้าแบบว่าสู้ชีวิตมากลูก FC แบบขอต่อเวลาได้ไหม เมื่อวานนี้แบตมันจะหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ต่อเวลา ถ้าต่อก็คงถึงตี 3นะคะ น่ารักมากเลย FC หลายท่านแบบน่ารักมากเลย ยอมในความแบบสายเปย์อะ คุยกับเธอชั่วโมงหนึ่งไม่พอมันต้อง2อะไรเงี้ยนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาทำ topic ฟินๆ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ยาวนะคะ คนที่เงียบหายไป ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ใครก็ได้ที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ใช้ไพ่ The Right Cheer Tarot นะคะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ ดูซิว่าคนคนนั้นผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นที่เงียบหายไป ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Tower มันจบแล้วพอแล้วเราไม่อยากเจ็บ เราไม่อยากอยู่ในชีวิตเธออีกแล้ว เธอทำเราสะบักสะบอม เราเสียใจสิ่งที่เราทุ่มเทเคยพยายามทำให้เธอทั้งหมดทั้งมวลนั้น เธอไม่เห็นค่า ไร้เยื่อใยไม่แยแส เราขอให้เธอไปเติบโต ขอให้เธอเจอสิ่งที่ดี เจอคนที่ดี คู่รักคู่ชีวิต soulmate twin flame ที่ดี เราคิดว่าเรามันไม่ใช่ ใบแรกก็ดราม่าเลย คนที่เงียบหายไป คนที่ move on หรือคนที่คุณปล่อยมือจบ เลิก stop shut up ชักปลั๊กไม่คุยกับเขา The Tower คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันอังคาร คนที่เงียบหายไปตอนนี้คุณกับเขามันจบแล้วค่ะ เขาไม่อยาก contact คุณ เขาไม่อยาก connect หาคุณ เขาแค่โอเค มีบ้างที่มันเหงาคิดถึงเบื่อเซ็ง แต่เขาพยายามที่จะตัดใจ move on เพราะว่าเขาคิดว่าเขากับคุณมันไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ไหวจริงๆ ถ้าหากมองในมุมมองของธุรกิจการงานการเงิน คนคนนี้อาจจะเคยแบบว่าติดหนี้สิน มีเรื่องที่จะแบบว่าเกี่ยวพันกับคุณเรื่องเงิน ตอนนี้เขาติดขัดเขาไม่มีตังค์ที่จะคืนคุณ เขาเป็นหนี้คุณเขาจ่ายไม่ไหว หรือถ้าหากเป็นบริบทของความสัมพันธ์กับกัลยาณมิตรเพื่อนฝูง มันอาจจะเป็น passion ที่คุณกับเขาต้องไปเติบโต ครึ่งปีหลังคุณกับเขาต้องไปทำธุรกิจการงานการเงินที่มันไม่สามารถจะ match กันคลิกกันหรือว่าไปต่อกันได้ คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดว่าโอเค next time see you again นะคะ ขอให้คุณโชคดีและหวังว่าคุณก็จะหวังดีขอให้เขาโชคดีเช่นกัน คุณกับเขา The Tower อาจจะเกิดวันอังคารใครสักคนหนึ่งอาจจะเกิดวันอังคาร คนที่เงียบหายไปเนี่ยแหละค่ะ ความในใจเขาอยากบอกคุณว่า ขอบคุณนะที่เข้ามาแล้วก็จากไป ขอบคุณเหลือเกิน อยากขอบคุณสักครั้งหนึ่งซึ้งใจจริงๆเลย สิ่งที่ฉันทุ่มเทให้เธอมันไม่มีค่าไม่มีเยื่อใยไม่มีความหมายใดๆในสายตาเธอเลย มันเลยต้องจบแบบนี้ ใบแรกก็ ทารุณกรรมความรู้สึกคุณผู้ฟังเลยใช่ไหมไปต่อนะคะ คนที่เงียบหายไป คนที่ไม่คุยกันแล้ว พักเบรกความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Strength ผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์เกิดวันอังคาร ผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์เกิดวันอังคารได้ หรือคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีสิงห์ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเกิดวันอังคาร แหม เอาเชียวนะ คือแบบประมาณว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาฉันทุ่มเท ร่างกายจิตวิญญาณ ความสุขถลำดำดิ่งให้เธอไปหมดแล้ว ตอนนี้ฉันขอรักตัวเองบ้าง ตอนนี้ฉันขออยู่กับตัวเอง ฉันไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเธอ ฉันไม่อยากเป็นส่วนเกินหรือให้เธอเป็นส่วนเกินในชีวิตฉัน ต่างคนต่างไป ต่างคนต่าง move on เริ่มต้นใหม่นะ คุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์แบบ จบแบบงงๆ จบแบบเราเลิกกันเถอะ เราจบกันเถอะ เราไปต่อกันไม่ได้ หรือนิ่งเงียบใส่กัน มาวันนี้ความนิ่งความเงียบมันคือคำตอบทุกสิ่งอย่าง เขาเงียบคุณเงียบก็คือ move on จบกันด้วยดี จากกันด้วยดี ขอให้เธอโชคดีนะคะ ใบที่สองก็ยังดราม่า พลังงานของเจ้าป่าสิงโตราศีสิงห์อยากบอกคุณว่า ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเจอสิ่งที่ดี มีความสุข แล้วก็ขอให้คุณจดจำแค่เรื่องราวของเรา แต่ถ้าเราจะไปต่อ หรือเริ่มกันใหม่นั้นมันไม่แล้วค่ะ นี่คือความลับในใจจากคนที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณ เขาอาจจะไปเจอคนที่ดีคนที่ใช่ แล้วก็มองเห็นความแบบที่คุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่ ก็เลยไม่ยื้อไม่รั้งไม่ตื้อใดๆ แค่แบบอยู่ห่างๆ แบบมีบ้างห่วงบ้างคิดถึงบ้าง ทัก ทางสตอรี่ หรือแอบมองแอบส่องแต่ว่าไม่กลับมาแล้วค่ะ The Tower มันจบแล้วอังคารราศีสิงห์นะคะ ถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงเลยแบบ 100% ถ้าไม่ตรงกับใครก็เสมือนว่ามาฟังเพื่อนอ่านไพ่ให้ฟังนะ เดี๋ยวเพื่อนเปิ้ลจะอ่านไพ่ให้เพื่อน FC ทุกคนฟังนะคะ คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณเรามาดูซิอ๋อ King of Swords พลังงานของผู้หญิงผู้ชายธาตุลม คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Tower Strength คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ พลังงานตอนนี้นะคะ เขาคิดว่าแบบ Gone with the wind go with the flow ปล่อยไปตามลมต่อปล่อยไปตามพลังงานเหวี่ยงของจักรวาลอะไรจะเกิดก็แล้วแต่ผ่านมาได้ทั้งชีวิต ไม่มีอะไรจะผ่านไปไม่ได้แล้ว ที่ผ่านมาเขาพยายามทุ่มเทหรือว่าแบบว่า take action กับคุณมามากแล้ว ตอนนี้เขาเหมือนแบบอยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่เงียบๆ อยู่ในภวังค์อยู่ในความ คิดถึงเงียบๆ นิ่ง ๆ ดีกว่านะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า proud ขี้เก๊ก แล้วก็เหมือนแบบมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าแบบ ถ้ามันไม่ใช่อะเราจะไม่ยื้อไม่ตื้อเธอหรอก ต่อให้รักแค่ไหนเสน่หาแค่ไหน want need แค่ไหน แต่ว่าเราไม่ดีกว่า ด้วยความอีโก้ศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอของเขา คนที่เงียบหายไป เขาคิดว่าเขาทบทวนแล้วว่าเขาจะไม่ติดต่อหาคุณไม่ยุ่งกับคุณ แต่ถ้าคุณติดต่อหาไปยุ่งกับเขาสักนิดหนึ่งอันนี้ก็ไม่แน่นะคะ แต่ว่าในใจลึกๆของเขาเขาไม่อยากวุ่นวายขายปลาช่อน ขายปลาทู ขายปลาดุกกับคุณแล้วอะค่ะ วุ่นวายไปคุณก็ทำเหมือนเสมือนว่ารำคาญเขา เบื่อเขาหรือว่าแบบเฉยเมยใส่เขา เขาเลยรู้สึกว่า โอเค เราอยู่ของเราก็ได้ เธอก็อยู่ของเธอไป ก็ตามนั้นเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่า มีลมเมถุนตุลกุม แล้วก็มีราศีสิงห์ แล้วก็มีคนเกิดวันอังคารออกมาแค่นี้ก่อนนะคะ มาค่ะไปต่อนะ เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปธาตุน้ำความรักธาตุน้ำเดือนกรกฎาคมให้นะคะ เมื่อวานลงธาตุไฟไปผลตอบรับดีงามเย้ตบมือตบมือ ไปต่อค่ะ คนที่เงียบหายไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขามองคุณแบบไหน เขาจะเอายังไง Four of Pentacles คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ไพ่เหรียญเป็นไพ่ของคนเกิดธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 4 ได้ อาจจะมีความสัมพันธ์เลิกลาจบกันมา 4 เดือน 4 วัน 4 สัปดาห์บวกบวกบวก ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินเกิดวันอังคารได้ หรือคุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 4 พลังงานของคนคนนี้นะคะ เคยถามตัวเองมาหลายๆรอบว่าจะกลับมาง้อขอโอกาส ยอมลดอีโก้ลดอัตตาตัวตน ยอมลดความหยิ่งจองหองพองขนดีไหม แต่คิดแล้วก็เหมือนน้ำตาไหลรินอาบแก้มไม่ดีกว่า ถ้าหากว่ายอมลดอีโก้ลดอัตตาตัวตนอยากกลับมาง้อขอโอกาสคุณเดี๋ยวคุณก็ได้ใจ เดี๋ยวคุณก็ทำเขาเจ็บปวดซ้ำๆย้ำๆแผลที่คุณเคยทิ่มแทงมันไว้ ถ้าเขากลับมาง้อขอโอกาสคุณเดี๋ยวคุณก็บี้จี้ให้มันพุพองขยับขยายกลายเป็นแบบว่าโอ้ลามไปทั่ว เขาเลยรู้สึกโอเคขอรักษาแผลใจ สี่เหรียญฉันขอรักษาแผลใจที่เธอบอกเลิกตัดสัมพันธ์ไล่ฉันออกจากชีวิตในวันนั้น ตอนนี้ฉันพยายามจะเยียวยาทุกสิ่งอย่างให้มันดีขึ้นแล้ว ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากบอกคุณว่าสี่เหรียญความรักความเสน่หาความหวงแหนความ skinship ความนัวเนียความพิศวาสที่ฉันเคยให้เธอนั้น มันก็ยังคงงดงามตราตรึงในใจฉันเสมอนะคะ คนที่เงียบหายไปนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ happy 100%ก็อาจจะติดขัดเรื่องเงินเรื่องงาน หรืออาจจะมีสภาวะทางด้านสุขภาพที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเค เลยไม่อยากกลับมานำพาความ toxic ทุกข์ใจใด ๆ มาให้คุณอีกแล้ว เขาพอแล้ว ต่อให้เขาจะต้องตายจากโลกนี้ไป เขาก็จะไม่บอกคุณหรอกคุณทำอะไรให้เขารู้สึกขนาดนั้น น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาได้ขนาดนี้นะคะ คุณว่าอะไรเขาล่ะ คุณทำอะไรเขานะคะ มีวันเพิ่มออกมา มีวันอังคาร วันจันทร์ วันศุกร์ วันพุธนะคะ คนที่เงียบหายไป เขาตัดสินใจว่าเขาจะปล่อย move on และจะไม่กลับมาหาคุณแล้ว แม้ว่าจิตวิญญาณของเขา อาจจะแบบฝันถึงคุณระลึกถึงคุณนึกถึงคุณตื่นมากลางดึกหิวน้ำตื่นมามองนาฬิกา อุ๊ยทำไมรูปในโทรศัพท์มันเหมือนยังเป็นหน้าคุณอยู่เลยโอ้ไม่ไหวละต้องรีบลบรีบล้างให้หมด คนที่คิดถึงคุณนึกถึงคุณต่อให้ร่างกาย reaction ใด ๆ จะไม่กลับมาหาคุณแต่ว่าจิตวิญญาณของเขายังแอบถลำดำดิ่งคิดถึงคุณฝันถึงคุณเสมอๆในทุกๆวันทุกๆคืนนะคะ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน บางคืนในฝันหรือเมื่อคืนนี้เขาอาจจะฝันถึงคุณฝันว่ามาง้อขอโอกาสขอโทษแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้แต่ว่าคิดอยู่ในความฝันนั่นแหละค่ะชีวิตจริงไม่กล้าเลยไม่กล้าบอกเธอไม่กล้าบอกใครไม่กล้าให้ใครได้รู้ว่านั้นลืมคุณไม่ได้ ยังแคร์คุณเสมอแต่ว่าไม่ดีกว่าค่ะ คนที่เงียบหายไปจะไม่กลับมาแล้ว เขารู้สึกแบบนี้นะคะ เลข 4 เลข 8 นะคะ 14 18 นะคะ 12 16 นะคะ นี่คือเลขของคุณกับเขาหรือเปล่า หากแม้ว่าใช่ไปต่อนะคะ ทำไมช่วงนี้นางฟ้าอ่านไพ่ขยี้ขยี้ไม่ค่ะนางฟ้าอ่านพลังงานตามไพ่เลยนะคะ คุณผู้ฟังขาดูสิคนที่เงียบหายไป ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไร รู้สึกเช่นไรกับคุณคะ คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ Eight of Wands เขาใช้ทางธรรม เขาใช้ธรรมะเข้าข่ม เดือนหน้าหรือเข้าพรรษานี้เขาอาจจะหนีไปปลีกวิเวกไป introvert ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปอยู่กับตัวเอง เพราะว่าทุกวันนี้มันเจ็บปวดมันใจสลายมันคิดถึงมันนึกถึงสิ่งที่คุณเคยทำเคยว่าเคยแบบว่าใจร้ายกับเขา คนที่เงียบหายไปตอนนี้ได้แต่เอาธรรมะเข้าข่ม Eight of Wands คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟแม่สิงห์ธนูราศีสิงห์ราศีเมษราศีธนู อาจจะดีลกับคนเกิดธาตุดินหรือธาตุลม คนที่เงียบหายไปผู้หญิงผู้ชายคนนั้น จากที่เขาผ่านวิบากกรรมทางความเจ็บปวดเลิกลากับคุณ โดนคุณ move on ขอเลิกบอกจบหรือไม่ไปต่อพอเท่านั้น ตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเขาเลย เขาต้องช่วยตัวเองทุกวัน เขาต้องช่วยตัวเองให้ผ่านความคิดถึงผ่านความระทมออกไป เอาคุณออกจากหัวในทุกๆวัน เขาเลยรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วครับ หลวงพ่อครับ หลวงพี่ครับ หรือหลวงตาคะ ช่วยหาวันที่แบบให้หนูไปปฏิบัติธรรม ลืมเธอคนนี้ลืมเขาคนนั้นได้ไหม หรืออาจจะอยู่บ้านนะคะ นุ่งขาวห่มขาวทำสมาธิ สวดมนต์เดินจงกรมเพื่อให้แบบเอาธรรมะเข้าข่มเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน เพราะว่า แรง เสน่หาที่ลึกๆ หรือความผูกพันที่มันเหมือนแบบจบกันงงๆอ่ะ มันยังมีมากโขเลยที่แบบ ใจนึงก็อยากจะไปต่อแต่ใจนึงก็แบบว่าไม่ไหวอ่ะ พอแค่นี้ดีกว่าไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ไม่อยากโดนบอกเลิกโดนไล่หรือว่าแบบฉันไม่ใช่เธอไม่เอา เขาเลยรู้สึกว่าพอแล้วนางฟ้าฝากบอก FC นางฟ้าด้วยนะ เราจะใจแข็งเราจะเป็นคนดุดัน เราจะโหดเหี้ยมบ้าง เราจะไม่ติดต่อกลับมาแล้ว ขอให้ FC นางฟ้าดูแลตัวเองด้วยนะ นะคะ เศร้าจังเลยอะ น้ำตาของเขาที่มันตกอยู่ข้างในบางครั้งทุกวันทุกคืนที่เขาตื่นมากลางฝัน น้ำตาที่มันไหลอาบแก้ม ความคิดถึงความแบบอยากได้ยินเสียง อยากเห็นหน้า อยากได้ยินคุณพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้มันจุก มันกระอัก มันแบบ แล้วฉันจะยังไงอะ ถ้าฉันกลับไปง้อขอโอกาสเธอแล้วเธอจะทำร้ายฉันอีกไหม หรือจะหาใครมาแทนที่คุณดีนะ ตอนนี้ลึกๆเขาอาจจะนั่งพินิจพิเคราะห์ เอ๊ะ หรือจะแบบว่าเที่ยวแบบไปเล่นแอปหาคู่ หรือแบบไปเปย์คนอื่น หรือให้แบบคนอื่นมา ขายความสุขให้เขาเหมือนสมัยที่คุณอยู่กับเขาดีนะ แต่เขาเอาคิดพินิจพิเคราะห์ คิดแยกแยะแล้วแบบไม่ดีกว่า พอแล้วอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมะ อยู่กับจิตวิญญาณที่มันเหงาเหงาแบบนี้ดีกว่า นี่คือสิ่งที่คนที่เงียบหายไป ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกเช่นนี้เลยนะคะ กุนจอ หนู กระต่าย ไก่ ม้า งู เสือ นี่คือพลังงานของคนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดและรู้สึกเช่นนี้กับคุณเลยนะจ๊ะ FC จ๋า FC อย่าใจร้ายสิ ถ้าว่าคุณคิดว่าคุณแบบ คิดถึงเขาคุณก็ทักหาเขาโทรหาเขาตอนนี้เขาอาจจะ hurt เซ็งเหงาเหงาคุณโทรไปคุณทักไปก็อาจจะ ตื่นปึ้ง ตื่นจากฝันเลยแบบอุ๊ยไม่ต้องไปบวชไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วคุณกลับมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่เขาก็แค่คิดแหละมันคงไม่มีสิ่งเหล่านั้นคุณคงไม่ทำแบบนั้นหรอกนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะ คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณ High Priestess เธออยู่ในความฝัน เธออยู่ในหัวใจ เธออยู่ในจิตวิญญาณที่งดงามของฉัน เธอยังคงเป็นความงดงามที่แสนดี คุณกับเขาอาจจะมีเลข 3 High Priestess ราศีมีนเลข 3 เลข 2 ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมีนาคม คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เลิกลาจบกันเมื่อเดือนมีนาคม มาวันนี้เขารู้สึกว่า ฉันจะจดจำเธอไว้ในซีรีบัมในจิตวิญญาณ ฉันไม่เคยลืมเธอ หวังว่าเธอก็คงไม่ลืมฉัน เราจบกันไปตอนนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันต้องอยู่ให้ได้อยู่อย่างสง่างาม เพื่อวันหนึ่งเธอหันกลับมา เธอจะได้เห็นพลังงานความสุข ความแบบ ไร้มลทิน ไร้คราบน้ำตาของฉันนะคะ คนที่เงียบหายไปตอนนี้เหมือนเขาตื่นรู้ คุณเข้าไปสั่นสะเทือน คุณไปเขย่าจิตวิญญาณว่าแบบอย่าไปผูกพันกับใครมาก อย่าไปรักใครมาก อย่าไปแบบให้ใจใครมาก เพราะวันหนึ่งถ้ามันพังมันไปต่อไม่ได้คนที่เจ็บก็เป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้ว เขาจะไม่ให้ใจให้กายให้จิตวิญญาณใคร เหมือนที่เคยให้กับคุณ เขาจะรู้จักประมาณตน เขาจะรู้จักคำว่าหยุดพอ ถ้ามันไม่ใช่จะไม่ยื้อไม่ตื้อ เขาจะไม่ทุ่มเทกับใครอีกแล้ว เหนื่อยเจ็บแต่จบ สุดยอดเลย ถ้าหากว่าตรงกับใครคือตรงมากนะ ถ้าไม่ตรงก็คือฟังเพื่อความบันเทิงนะ สุดยอดเลย คนที่เงียบหายไป เขาตัดจบไม่ไปต่อพอแล้ว แค่คิดถึงคุณอยู่ในใจเก็บไว้คนเดียวไม่บอกใคร ทุกวันนี้คนรอบข้างเพื่อนเขา ใครต่อใครถามหาคุณก็บอกไม่รู้ไม่ได้ส่องไม่ได้สนใจบล็อกไปแล้วแต่จริงในใจก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยเมื่อคืนยังฝันถึง FC นางฟ้าอยู่เลย ฝันเสมือนจริงมากเลย เขามาเคาะเขามาอยู่ข้างเตียงเขามายืนมองแบบมาจ้องเอาตามาใกล้ๆอะไรเงี้ยกระซิบข้างหูแบบนั้นเลยหรือเปล่า นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าหากแม้นว่าใช่นะคะ ขอให้รับแต่พลังงานดีๆ คนที่เงียบหายไปตอนนี้ เขาอยากบอกคุณแบบที่นางฟ้าเอื้อนเอ่ยสบถถ้อยคำผ่านไพ่ทาโร่ให้ฟังนั่นแหละค่ะนะคะบ๊ายบาย ฝันดี take care ค่ะ